ทำตะกร้าผลไม้กันดีกว่า เดี๋ยวคุณแม่ตัดผลไม้ให้นะ
หนูจะตัด หนูจะตัด
มัน มันคมหนูตัดไม่ได้เดี๋ยวแม่ตัดให้
หนูจะตัดหนูจะเอากรรไกร
เทคนิคการปรับพฤติกรรมในเด็กที่เอาแต่ใจนะคะ อยากได้อะไรก็ต้องได้ พ่อแม่เนี่ยเราจะทำยังไงดี สิ่งที่เราควรทำก็คือ อันดับแรกค่ะ ถ้าคุณแม่รู้อยู่แล้วว่าลูกของเราเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเอาแต่ใจ อยากจะได้สิ่งที่แม่มี และยอมรับไม่ได้เวลาแม่ปฏิเสธเขา เราก็ควรจะสอนตั้งแต่แรกเลยว่า ถ้าเราเตรียมกิจกรรมมาแล้วเนี่ย บางครั้งก็จะมีกรรไกรของแม่ แล้วก็กรรไกรของเขา ซึ่งเป็นกรรไกรเด็กที่ลูกสามารถทำได้ แล้วเราก็สอนเขาเลยว่าเนี่ยเวลาแม่ตัดอยู่อะนะไม่ได้นะก่อนที่ลูกจะโวยวาย แล้วก็เสนอให้เขาก่อนว่า อันนี้กรรไกรของแม่นะคะ แต่ลูกเนี่ยมีกรรไกรอันนี้เราสามารถใช้ได้นะ แล้วก็เสนอว่าเขาจะเลือกอะไรระหว่าง ลูกจะตัดด้วยกรรไกรของอันนี้ของลูกเอง หรือว่าลูกจะทากาวเอง ก็คืออย่างน้อยเนี่ยมันก็จะมีช้อยให้เขาเลือกว่าแม่ตัดให้หรือเขาตัดเอง แต่เขาก็มีช้อยทากาวได้เหมือนกัน เสร็จแล้วเนี่ยพอช่วงแรกลูกเขาอาจจะมีความลังเล แต่ถ้าลูกเขาตัดสินใจเลือกที่จะใช้ของที่แม่มันเสนอก็คือกรรไกรเด็กเนี่ยให้แม่รีบเสริมแรงหรือชื่นชม แล้วก็ช่วยเหลือเขาว่าอ๋อเออเนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะมันดีนะอะไรเงี้ยเรามาลองตัดกัน
อืม
ก็คือใจความสำคัญก็คือเวลาเราสอนลูกอะค่ะ ถ้าเราอยากเห็นพฤติกรรมไหนของลูก คุณแม่ก็ต้องเสริมแรงพฤติกรรมนั้น ชื่นชมพฤติกรรมนั้นเมื่อลูกเขาสามารถยอมรับได้เมื่อถูกปฏิเสธ แล้วก็เลือก choice ที่แม่นำมาเสนอเขาเนี่ยพอฝึกบ่อยๆในหลายสถานการณ์ ลูกเขาก็จะเรียนรู้ว่าอ๋อบางครั้งเขาอยากได้สิ่งที่แม่ใช้อยู่นะ แต่แม่บอกไม่ได้ แต่อันอื่นมันก็ดีเหมือนกัน เป็นการนำเสนอทางเลือกให้กับเขา ฝึกบ่อยๆ ลูกเขาก็จะเริ่มเรียนรู้ว่าเขาไม่จำเป็นต้องเอาแต่ใจ เพราะเขาสามารถเลือกสิ่งอื่นได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างสถานการณ์ค่ะ
โอเค มาเดี๋ยวเราจะมาตัดผลไม้กันนะคะ
หนูจะตัดเอง
โอเค หนูอยากตัดเองแต่ว่ากรรไกรอันเนี้ยมันอันใหญ่ของคุณแม่เนาะ แต่ว่าหนูสามารถใช้กรรไกรอันเล็กของหนูหรือว่าหนูจะรอทากาวแล้วให้คุณแม่ตัดให้ก็ได้ หนูเอายังไงดีเอ่ย
หนูจะตัด
โอเคงั้น
ตัดอันนี้
ได้ เดี๋ยวเรามาใช้กรรไกรอันเล็กตัดกัน ลองดูนะ โอ้โห นี่แหละ เยี่ยมเลยลูก มา ไหนตัดออกมาเป็นแตงโม คุณแม่ช่วยจับ โอ้โห มาอีกทีนึง อีกทีนึง เยี่ยมมากเลย เห็นไหมเราตัดเองได้เหมือนกันเลยเยี่ยมเลยค่ะใช่
แตงโม
แตงโม
คุณพ่อคุณแม่ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ที่บ้านดูนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรหรือได้ผลยังไงบ้างก็เขียนคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ หรือถ้ามีปัญหาอะไรที่อยากให้ KruAum ช่วยก็เขียนคอมเมนต์บอกได้นะคะ KruAum จะทำคลิปต่อไปค่ะ